ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็มา solo rank อีกแล้วนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นฮาริดนะครับ วันนี้ก็ได้เล่นเป็นฮาริดเลนทองนะครับ ก็ กดโซโล่มานะ แล้วก็ได้ อ่าอยากลองเล่นฮาริดดูนะครับ เพราะว่า ฮาริดมันเพิ่ง buff มานะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า เกมนี้ผมจะเล่นยังไงนะครับ แต่ก็ไปดูในเกมกันเลยครับผม ฝั่งเราก็มีฮาริดนะครับ มีฮายาบุสะ มียูเดลานะครับ มีคาโต แล้วก็ ซิวาน่านะครับ ฝั่งโน้นมีเฟอร์เวียสลาเซลอสแล้วก็ฟังโก้ แล้วก็ลิเลีย แล้วก็เบียทิกนะครับ ก็เรายืนเลนเจอกับเบียทิกนะ ก็ buff มาก็น่าจะสู้ได้อยู่ครับ เดี๋ยวเราไปดูในเกมกันเลยนะครับ ส่วนเอ่อ spell นะผมเอาเป็นเอ่อสะท้อนมาในเกมนี้ โอเคครับผมเข้าเกมมาผมก็จะอัพเป็น skill หนึ่งนำนะครับ แล้วก็ จะออกเป็น เอ่อลด cooldown ห้าเปอร์เซ็นต์ก่อนนะครับ ต้นเกมเราก็ยืนประคอง เลนไปก่อนนะครับ เล่น carry นะ ค่อย last creep เอานะครับ เจ็บ เฮ้ย ฟังโก้ โอ้โห โดนดึงนะครับ ไม่น่ารอดนะ น่าจะตายนะ ไม่น่ารอดครับตรงนี้ เราไม่ได้เอา flicker มาด้วย โอ๊ย อ้าว โอ้ยยังได้ kill เรารอดได้ เอ้ย เรารอดได้ไงก่อนนะครับ แถมได้ kill มาด้วยนะ Amazing มากเลยนะครับช็อตนี้ แล้วก็กลับมาเติมเลือดก่อนนะครับ แล้วก็โตตะกัดเรา เฮ้ย creep ผม จบแล้วนะครับ creep หมดแน่นอน คืออย่าหาทำนะครับ เล่น roam แล้วแบบมาตัด คือเข้าใจว่ามาช่วยแล้วแต่แบบ คืออย่ามาลาด creep กันอย่างนี้นะครับ มันมันไม่ได้นะครับ คือเราจะจนนะ ดูดิ แล้วเราก็ไม่มีตังค์นะครับ เห็นปะ แบบนี้ก็คืออย่าหาทำนะครับ roam ที่ไม่ดีนั่นดูดิ roam เวลสามแต่เราเวลสองเองนะครับ ก็ อย่าไปหาทำนะครับทุกคน คือแย่มากนะครับ อย่างเงี้ย คือเป็น carry นะครับ มันเราเราก็จะจนนะ คือจริงๆต้องทำให้ carry รวยนะ ไม่ใช่คุณ มันทำอย่างนี้นะ เวียทิกฟิกนะครับช็อตนี้ ปึ๊บ สไลด์ไป skill หนึ่งตึ๊บสวยครับ ได้มาอีกหนึ่ง kill นะ คืออย่าหาทำนะครับช็อตเมื่อกี้ ไม่ไหวจริงนะครับ ถ้าตอนนี้เราคงเวลสี่แล้วนะ ถ้าเขาเก็บ creep ไว้ให้เรานะครับ เราก็ตีป้อมเอาทองก่อนแล้วกันนะครับ เจ็บเจ็บ เราฟังโก้ดึงนะครับ เจเยซีโอบิโตะ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ต้นเกมแล้วก็ยืนประคองเลนไปนะ เลน carry คือผมแบบกดมาโซโล่ไง แล้วมันก็เล่นกันไม่รู้ว่ามันจะเล่นกันยังไงนะ จริงๆก่อนหน้านี้ผมเล่นไปสองเกมนะครับ ก็ไม่ชนะเลยนะ คือมันไม่ไหวจริงนะครับ เล่นโซโล่
Get this far.
แล้วก็คือผมกดโซโล่มาก็คือมีผมแบบร้อยดาวคนเดียวอะ แล้วผมก็เล่นไม่ไหวนะครับ แบกไม่ไหวนะ นี่ครับตอนเกมแล้วก็ฟาร์มนะครับ ฟาร์ม creep ฟาร์มปูไปด้วยนะครับ เอาทองนะ ปูนี่ก็ได้ร้อยกว่าบาทเลยนะครับ ถือว่าคุ้มนะ ร้อยยี่สิบห้าบาทนะ นี่แล้วก็กดดันเมียถึงนะครับ เพราะว่าตัวเรามันค่อนข้างเก่งนะ คือถ้าไม่ buff มาผมก็มันเก่งอยู่แล้วนะครับ วันนี้ buff มาก็เก่งขึ้นไปอีกนะ นี่ครับ แล้วก็ประคองเลนไประวังฟังโก้นะครับ ดู minimap บ่อยๆ
Watch your step.
กด ulti ไปนะ เผื่อเขา flick กด ulti ขู่ไปก่อนนะครับ เผื่อเขาจะ flick จับเรานะ เราจะได้เล่นต่อได้นะครับ คือเขามากดดันเราสามคนเลยอะ แต่ mage เรานี่คือไม่โผล่มาเลยนะ
Dare.
รูปเกมก็ไม่มีอะไรนะ ก็เรื่อยๆนะครับช็อตนี้ โอเคครับ กัดมาเพื่อนก็ช่วยเรามากดเลนแล้วนะครับ มีฮายามา gank นะ จุบแล้วก็ช่วยๆต่อๆไปก่อนนะครับ สวยครับ ได้มาหนึ่ง kill นะครับ ได้มาอีกหนึ่ง assist นะช็อตนี้ มีลานนะ มีลาน จึ๊บ จึ๊บ ก็ยัง cooldown ไม่ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ก็ยังทำอะไรไม่ได้นะครับ แล้วก็มาตีป้อมก่อนละกันนะครับช็อตนี้ ได้ทองนะ มีฟังโก้มากันนะครับ ลองก็ดึงพอนะฟังโก้
Hides, but never from my piercing eyes.
นี่นะครับ ผมก็กดดันเบทิกอย่างต่อเนื่องนะครับ ก็กดดันไป เอ้ย ฟังโก้มานะ กดสะท้อนสวนไปเลยนะครับ เอ้ย เบทิกฟิกนะครับ เขามาสามคนนะ เราต้องถอยเลยนะครับ มาสี่คนนะครับ เมจก็มานะ นี่แล้วก็กลับ เอ่อ มาถอยกันนะ เกือบโดนฟังโก้จับนะเมื่อกี้ ก็ไม่มีอะไรนะครับ ประคองเกมมาเรื่อยๆ นี่ครับ จังหวะนี้เพื่อนเรามาไดนะ เราก็มาเอาป้อมนะครับผม มากดเลน เอ่อ มากดเลนนะไม่รู้ว่าเพื่อนจะทำยังไงต่อนะครับ แล้วก็ก็จะไปเอาป้อมกลางหรือเปล่านะครับ ต้องรอดูนะ มีโฟเวียสนะครับ ตรงกลางนะ เขาเขามีสะท้อนด้วยนะครับ ตอนนี้ผมก็กลับมาฟาร์มเหมือนเดิมนะครับมาฟาร์มปูนะ คือรูปเกมมันค่อนข้างสูสีนะครับแล้วก็ ไปแล้วนะครับทีมเรา ฟังโก้กับเบียทิกเดินเดินเดินมาข้างบนนะครับ ผมเห็นแวบๆนะใน map ยังไงครับแล้วก็ไปปิดหลังก็ได้นะครับช็อตนี้ เจ็บเจ็บเจ็บ เจ็บเว้ยเจ็บสวยครับได้มาหนึ่งนะ เนี่ยทางหลังก็ขึ้นมาปึ๊บ ปึ๊บสวยครับได้ ลามาอีกหนึ่ง assist นะ
I can't imagine a world without magic.
จึบเบียทิกเบียทิก ระวังฟังโก้พอนะครับเพราะว่าเขาจับเราได้นะ กับ ซี ซี โฟเวียสนะครับ อุ้ยแต่วันนี้ก็โดนดึงนะครับก็ เรียบร้อยนะครับไม่รอดโอ้โหผมก็ นะทีนี้ก็เดินประมาทนะครับ โอเคครับเกิดมาผมก็มากันป้อมบนนะครับแล้วก็เสียหลอดไปแล้วนะครับ ทีมเรานะมีไฟแพ้ด้วยนะครับ เจ็บเจ็บ ก็ได้ลานกับ ไอ้นี่มานะทีมเรา เขาค่อนข้างถึกนะไอ้นี่เขาออกเกาะทองแล้วนะครับโฟเวียส เนี่ยแล้วก็เคลียร์คีปนะครับน่าจะการหลอดได้อยู่นะหลอดแรกกันง่ายอยู่นะ โฟเวียสเขาไม่กลับบ้านนะแถมเจ็บด้วยนะครับน่าจะไม่รอดนะ จึบจึบจึบสวยครับฮายาได้มานะครับ แล้วก็วิ่งเคลียร์คีปเหมือนเดิมนะครับ เคลียร์คลิปเสร็จผมก็มาตรงกลางนะมีพุ่มนะเหมือนเพื่อนจะโดนนะครับแล้วก็ เข้ามาช่วยนะปุ๊บกด ulti ไปเลยนะครับจึ๊บจึ๊บได้มาหนึ่ง kill นะครับมีเบียทิกนะฟิกปุ๊บปุ๊บอุ้ยได้อือได้เบียทิกมานะครับแต่เราก็ตายนะ แต่ดับเป็น kill แต่ทีมเราก็ตายหมดนะครับเหลือ mage คนเดียวนะครับก็ ก็ไฟแพ้นะครับเกมนี้ช็อตนี้นะครับ เสียดายนะครับพลาดเลยนะ ทีมเราไม่ครบด้วยนะครับ โอเคครับผมเกิดมาผมก็มากันป้อมเหมือนเดิมนะครับ รู้สึกว่าเกมเราน่าจะตามแล้วนะครับ เอ้ยฟังโก้ ฟังโก้เขากดแข็งนะเราก็ ตีไปเลยครับสวยได้มันหนึ่งคิวนะครับ จึ๊บจึ๊บจึ๊บสไลด์ตีนะจึ๊บ จึ๊บ อุ้ยโอ้โห โอ้โหมันฮิวเลือดแรงมากอะ จึ๊บโอ้โหแล้วก็ตายนะครับ คือมันมันโหดเกินโฟเวียสออกเกาะทองด้วยนะแถมแบบเด้งรัวๆเลยอะ ไฟแพ้อีกรอบนึงครับช็อตนี้หมดตี้เลยนะ จังหวะนี้เหมือนจะมีไฟที่หลอดนะครับ แล้วก็วิ่งมาเติม อุ๊ย โอ้โห วิ่งมาเจอฟังโก้พอดีนะ จึ๊บ กดสะท้อนไปก่อนนะครับ ให้ถึกนิดนึง อ๋อ เรายืนค้ำอยู่สามตัวแล้วทีมเราจะโดน โฟเวียส โซนหมดเลยนะครับ ออฟเลนฝั่งเขา โอเคครับ ไม่ไหวนะครับ ตอนนี้เจอ เจอโถมนะครับ อย่าง <laughs> อย่างหนักหน่วงนะ เอาโฟเวียสไม่ลงนะครับ ทีมเรา แต่ยังได้เบียทิกคืนมานะครับ ก็น่าจะการหลอดได้อยู่นะ นี่เคลียร์หลอดได้อยู่นะครับ จึ๊บ เว้ย ฟังโก้แข็งแล้วนะครับ ปึ๊บ สวยครับ ได้ฟังโก้มานะ แล้วก็เคลียร์หลอดนะครับ ช็อตนี้ ก็น่าจะต้องอีกยาวนะครับ ช็อตนี้ ยังไม่จบเกมนะครับ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบหก นะ เกมค่อนข้างสูสี แต่ผมรู้สึกว่าตัวละครเราค่อนข้างเสียเปรียบนะครับ เพราะว่า offlane ฝั่งเขามันเป็นตัวยืนได้นะครับ แถมเขา skill เล่นดีด้วยนะ แล้วก็ คืออันนี้ล็อกเราไม่ได้เลยอาเซลวาน่านะครับ ฆ่าใครไม่ได้เลยนะครับ อืม เรียบร้อยเวทิกเราก็ ไอ้เวทิกเขาก็ซิล เอ้ย คิวฮายาเรามาได้อีกนะครับ นี่ตัวอันตรายผมว่าอยู่นี่เลยนะครับ ดูดิ โคตรถึกนะครับ แถมแรงด้วยนะ ไฟเตอร์อะไรก่อน ทีมเราก็เหมือนจะตั้งรับอย่างเต็มที่นะครับ ผมก็วิ่งมากับ เอ่อ กันบ้านนะ ชึบกวนติเคลียร์ป้อมเลยครับ ชึบ เอ้ย อันนี้พุ่งมานะครับ พุ่งมาเหรอ พุ่งมาเหรอ สวยครับ ได้มาอีกหนึ่งคิวนะ เอ้ย แทง ใจเย็นเพื่อน ตามไม่ทันนะครับ อืม โอเคครับ ช็อตนี้หมดตี้นะ น่าจะตีหลอดได้นะครับ ช็อตนี้ เราไปตีหลอดกันนะครับ ช็อตนี้ เอาป้อมกลางก่อนนะครับ เพราะว่ามีน่าจะมีครีมนะครับ
Look into my eyes, dare.
มีหลอดจะเกิดนะ เราเรียกรวมเลยนะครับ ให้มาตีหลอดนะ ให้ยาให้ยาตีหลอดนะครับ จึ๊บ เอาตีหลอดเพื่อนตีหลอด เอ้า โอเคครับ ฮายาตายอีก คือจังหวะตีหลอดแล้วไม่ตีนะ คืออะไรก่อน ผมไม่เข้าใจจริงๆนะครับ ฮายาช็อตนี้ อืม เรียบร้อยแล้วสุดท้ายแล้วก็คือเกมมันจะกำลังจะได้แล้วนะ โดนอะไรก็ไม่รู้นะครับ เข้าไปแล้วก็ตายเองนะ อืม แล้วทีมเราก็ไฟอีกแล้วนะครับ ที่คนไม่ครบนะ จึ๊บ อืม ไปหมดตี้ เฮ้ย เราโดนอีกนะ มีติดปิด โอ้ ไม่ไหวนะครับช็อตนี้ เรียบร้อยนะ โอเคครับ ก็กันไม่น่าไหวนะครับ ก็น่าจะแพ้อีกแล้วนะครับเกมนี้ โอ้ยจริงๆอ่ะฮายาควรตีหลอดนะครับช็อตเกมนำนะแต่เขาแบบมันไปหิวคิวนะ แล้วก็ไปตายนะครับ แล้วก็มาแพ้นะครับเกมนี้ นี่นะครับก็สรุปก็แพ้มานะครับ ก็ solo rank มานะครับ จะลองฮาริสสักหน่อยดูนะ ผมไปเล่นมาสามเกมนะครับ ไม่ชนะเลยนะโซโล่สามเกมคือแบบ ไม่ไหวจริงนะครับ เกมนี้ก็ เล่นฮาริสนะ คือแบบนี่ damage ไปเยอะสุดในทีมนะ ตีป้อมเยอะสุดนะ ก็ไม่ไหวอยู่ดีนะครับโซโล่เหนื่อยจริงๆนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ละกันนะทุกคน ไม่ไหวนะครับ ก็บ๊ายบายครับ